เขาแก้กฎหมายแล้วเหรอเพราะว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่เขาเลิกไปจากระบบการเมืองไทยหรือยังฮะ
ครับ คือเขาก็แซวกันอยู่นะ
ฮะ
ตอนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นี่คุณยื่นทุกสมัยเลยนะ
ครับ
ทั้งอภิปรายทั่วไปอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เออ ครับ
คือทุกสมัยประชุม
แต่นี่มันผ่านมาปีกว่าแล้วนะ
ปีกว่าแล้วครับ
ยังไม่เห็นอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่าว่าแต่อภิปรายไม่ไว้วางใจเลยอภิปรายทั่วไปยังไม่มีเลยฮะ
ครับ ใช่ฮะ
แล้ว
ก็คือเขาก็บอกว่าเดี๋ยวพอเปิดสภารอบนี้แหละ
ครับ
รอบหน้านี่แหละ เอาแล้ว
อ๋อเดี๋ยวจะเอาแน่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเอาแน่เนี่ยก็คือต้องเป็นทางพรรคประชาชนเป็นหลักนะครับ
นะครับ เอาแน่ ใช่ครับ
อัตก่อนจะไปเจอศึกนอกที่จะมีการอภิปรายหรือว่าจะมีกฎหมายเข้าสภากันเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม ครับ
ขอนี้ไปนิดหนึ่งเพื่อไทย
ครับ
แม้กระทั่งพรรคร่วมกันเองตอนนี้เห็นบอกว่ามันก็เหมือนคลื่นใต้น้ำอยู่เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ คือตอนนี้มันมีการไปจับสังเกตครับ
ฮะ
ว่าเรื่องอ่อนไหวต่างๆนะ อย่างเช่น Entertainment Complex นะฮะ
ครับ
เรื่องของกฎหมายนิรโทษกรรมประชามติเนี่ย เหมือนกับว่าพรรคร่วมสามพรรคที่มีน้ำหนัก
ครับ
ของจำนวนสสระดับหนึ่งนะฮะก็คือพรรค
ฮะ
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
รวมไทยสร้างชาติและประชาธิปัตย์เนี่ยไปทางเดียวกัน
ครับ ประชาธิปัตย์ที่เพิ่งมานี่ไปทางเดียวกับเขาแล้วใช่ไหม
ใช่แพ็กกันเลย แพ็กกันเลย สามพรรคนี้เนี่ยถ้าถ้าไม่นับ คนที่โดนใบแดงนะ
ครับ
มีหนึ่งร้อยสามสิบสองเสียง
โอ้ก็ห่างกันนิดเดียวร้อยสี่สิบเอ็ด
ครับ
ร้อยเก้าคนเองฮะ
ใช่ครับอ่าและถ้าไปรวมกับ ชาติไทยพัฒนา
ครับ
นี่จะแทบจะเท่ากับพรรคเพื่อไทยเลยนะ
อ๋อมีผลเยอะแน่ๆถ้าเป็นแบบนี้
ใช่นั้นพอเขาแพ็กกันปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับมีคนเขาไปเปรียบเทียบเหมือนเอ๊ะควานช้างอ่ะใช้ตะขอสับคอช้างอยู่หรือเปล่า
อ๋อ ฮะ กำลังบังคับให้ช้างไปทิศทางไหนถึงแม้ช้างจะตัวใหญ่กว่าก็ตาม
อ่า ใช่ ครับครับ
นะครับ
นะ
แล้วเราเคยคุยกันแล้วแต่ละพรรคเขาก็มีสัมพันธ์อันล้ำลึกระหว่างกันอันนี้ไม่ไม่ได้หมายถึงรวมเพื่อไทยนะฮะพรรคอื่นๆ
ครับ ครับพรรคอื่นๆก็คือรวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์เนี่ยเขาก็มีสายสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่ก็คือทั้งสามพรรคเนี่ยเขาเป็นรัฐบาลร่วมกันมา
ครับ ครับ
ในรัฐบาลลุงตู่เมื่อสี่ปีที่แล้วใช่ไหมครับก็อยู่นั่งร่วมประชุมครม.กันมา
อืม
แล้วเขาก็ยังมีความสัมพันธ์พิเศษกันอีกนะฮะอย่างเช่นอย่างเช่นเอาเป็นว่ายกตัวอย่างแล้วกันอลองไปดูล่างซ้ายนะฮะ
ฮะ ครับ
ในยุคประชาธิปัตย์ที่คุณเฉลิมชัยเป็นหัวหน้าเนี่ยคุณเฉลิมชัยนี่เขาสนิทกับคุณศักดิ์สยามกับคุณอนุทินนะฮะ
อ๋อครับ
โดยพรรคกับคุณศักดิ์สยามเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันเลย ไปเจอกันวันสถาเลี้ยงสถาปนาพรรคอะไรเงี้ยครบรอบนะฮะกี่ปีกี่ปีของพรรคเนี่ยเขากอดกันกลมเลยนะเนี่ยดูตามภาพนะครับ
ฮะ ครับ อ่านี่นะฮะ
อืม
ในพรรคหนึ่ง
ครับ
รวมไทยสร้างชาติพรรคประชาธิปัตย์ไม่ต้องพูดแล้วมั้งครับ
อ่า ไม่ต้องพูดครับ
คือคือแทบจะแยกร่างกันออกมา
ครับ
รักกันอยู่แล้วนะฮะ
นะฮะ นะฮะ
แล้วก็เนี่ยภูมิใจไทยกับรวมไทยก็มีสายตรงลุงอยู่ด้วยแต่อันเนี้ยอันเนี้ยคือในรัฐบาลเองแต่เหมือนตอนที่เพื่อไทยกำลังเจออยู่ตอนนี้เราสู้กันก็คือ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเอาให้ตามสมัยนิยมตอนนี้ต้องใช้คำว่าพอทกับพปชร
ครับ
เพราะเขาบอกว่าอะไรนะต้องเป็นชื่อย่อพรรคนั้นพรรคนี้อะไรเนี่ยนะกลายเป็นว่านิติสงครามจะไปสู้รบกับพปชรสำหรับพทแล้ว
ครับคือตอนนี้เป็นยุคของการปล่อยชื่อย่อนะฮะ
ครับ
ทั้งเพื่อไทยทั้งพลังประชารัฐนะครับพลังประชารัฐนี่สัปดาห์ที่ผ่านมาสร้างกระแสฮือฮา
ฮะ
นะไปปล่อยชื่อย่อว่าเทวดาตัวจริงของดิไอคอนเนี่ยอยู่ที่พรรคเพื่อไทยโอ้ไม่เพียบเลย
เออ อยู่ตรงไหนนะฮะ ครับ
นะมีหลายชื่อนะครับทีนี้ เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะพรรคเพื่อไทยนี่เขารบผิดสนามหรือเปล่า
อ๋อ
คือคืออย่างที่เราคุยกันเนี่ย
ครับ
ว่าสามพรรคนั้นน่ะเขาจับแพ็กกันใช่ไหมแล้วก็
เขาพยายามจะบังคับทิศทางทางการเมืองอยู่
บังคับทิศทาง แทนที่พรรคเพื่อไทยจะไปเปิดศึกกันทางนั้น
เออ ครับ
เพื่อที่จะชิงการนำกลับมากลับไปเปิดศึกกับพลังประชารัฐซึ่งออกจากรัฐบาลไปแล้ว
ครับ และสสจริงๆก็ ไม่ได้เยอะที่จะสู้ขนาดนั้นด้วยอ่ะ
ไม่ได้เยอะแล้วก็บิ๊กป้อม
ครับ
ก็คนก็บอกว่าเอ๊ะยังจะกลับมาเป็นนายกได้อีกเหรอ
เออ
ทำไมถึงต้องไปให้น้ำหนักขนาดนั้น
ครับคือสู้ผิดสนามหรือเปล่า
อืม ใช่
อะไรที่มันสำคัญเนี่ยนะฮะแต่เขาบอกว่าตอนนี้อาวุธไม่รู้ลับไม่ลับแต่หนักมากของพลังประชารัฐ
ครับ ฮะ
ยุบกันให้หมดทุกพรรคไปเลย
อืม
ยุบกันให้หมดเลยแล้วหลายครั้งที่มีการพูดคุยประชุมก็มีคนพลังประชารัฐอยู่ในนั้นด้วย
ใช่ตอนนี้เรื่องการยุบหกพรรค
ครับ
เมื่อกี้ในเบรก ที่ในเบรกแรกที่ตอนท้ายเนี่ยนะครับที่ที่เราค้างไว้ก็คือเรื่องของ พรรคการเมืองใหม่นะครับจริงๆพรรคการเมืองใหม่เนี่ยมันจะมาได้เนี่ยแล้วก็มีโอกาสเกิดขึ้นสูงเนี่ยถ้าเผื่อมันเกิดสุญญากาศทางการเมืองครับ
ครับ ครับ
ก็คือตอนนี้เขาก็เลยไปให้น้ำหนักเรื่องคำร้องยุบหกพรรค
โอ้โห
อ่าทีนี้ยุบหกพรรคเนี่ยบางคนบอกโอ้โหเป็นไปไม่ได้หรอกยุบหกพรรค
ใช่ ไม่เคยขนาดนี้นะพี่ก๊อฟ
มันจะเป็นไปไม่ได้แล้วตอนนั้นถ้ายังจำกันได้ราวๆปีห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
ครับ
นะครับตอนนั้นที่ พรรคพลังประชาชนรัฐบาลคุณสมัครมาต่อคุณสมชายเนี่ยตอนนั้นยุบสามพรรคก็คือหาแล้วนะก็คือพลังประชาชนมัชฌิมาธิปไตยและก็ชาติไทยก่อนจะเป็นชาติไทยพัฒนาเนี่ยยุบสามพรรค
ครับ อ๋อ ครับ โอ้โหแล้วท่านนี่นี่สองเท่าเลยนะ
ตอนนั้นก็รัฐบาลเปลี่ยนขั้วเลยนะ
ฮะ
อันนี้ยุบหกพรรคทีนี้ยุบหกพรรคเนี่ยมันมีคนไปมองอย่างนี้ครับว่ายุบหกพรรคเนี่ยโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าคำร้องเนี่ยก็คือว่าไปตั้งรัฐบาลกันในบ้านจันทร์ส่องหล้าซึ่งคุณอุ๊งอิ๊งไม่ได้อยู่ในนั้น
ครับ ฮะ
อ่าหัวหน้าพรรคเพื่อไทยไม่ได้อยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่ตอนนั้นไปมินิเวอร์ปอที่จีน
ใช่ทีนี้พอไม่อยู่เนี่ยเขาก็บอกว่าเอ๊ะแล้วจะเป็นไปได้ยังไงที่พวกนี้จะซัดกันเองซัดทอดกันเองเอ้าก็มันมีพลังประชารัฐด้วยไงที่คุณอ๋องบอก
ครับ ตอนนี้ตอนนี้
ตอนนี้เป็นฝ่ายค้าน
แปะไปอยู่ฝ่ายค้านแล้ว
ก็อาจจะให้การเป็นปฏิปักษ์หรือไม่
ครับ
แล้วก็ทำให้เกิดการยุบหกพรรคก็ได้
อ๋อ คือถ้าเราไม่ได้ก็ไปกันให้หมดเลยนะฮะ
อืม ใช่ ทีนี้พอยุบหกพรรค มันก็จะเกิดสุญญากาศเพราะว่าจริงๆเรื่องที่คุณอ๋องเคยพูดในรายการนี้มาทีอีกแล้ว
ครับ
คือพรรคประชาชนเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะมีโอกาสกลับมานะเพราะตัวเองก็แย่อยู่เรื่องจริยธรรมไงอีกสี่สิบสี่สส
โอ้โห ครับ ถ้าสมมุติของเขาลบไปเออก็เหลือนิดเดียวเองคือคือกลายเป็นว่าถ้าในสมมตินะถ้ายุบจริงๆมันเหมือนกองเพลิง
ครับ ครับ
ที่มีบางสิ่งบางอย่างกำลังจะลอยเป็นนกฟีนิกซ์คืนชีพ
ใช่ใช่
เออ
นี่นะฮะทีนี้พอมันไปกันหมดอย่างเงี้ยนะ
ครับ
มันก็อาจจะเกิดสุญญากาศทางการเมืองไงแล้วก็เกิด
อ๋อ
รัฐบาลพิเศษรัฐบาลเฉพาะกาลรัฐบาลคั่นเวลาอะไรขึ้นมา
ครับ
อันนี้แหละที่คนที่เขารออยู่ที่ว่าปชดหรืออะไรก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีการตั้งพรรคหรือปรากฏตัวออกมามาเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลช่วงหนึ่งอันนี้นี่เป็นเป็นเรื่องที่คนก็พูดกันเยอะนะ
ฮะ แล้ว แล้วอันนี้อันนี้คือต้องพูดตรงๆนะท่านผู้ชมรถถังไม่ได้วิ่ง
เออ ไม่ได้วิ่งครับ
ปืนไม่ได้ขยับ
ใช่ครับ
ใช้เรื่องอำนาจทางกฎหมาย
อืม
และถ้าจะออกมาถนนแล้วจะพูดเรื่องเหตุผลอะไรอ่ะ
นี่นะฮะ
โอ้นี่เขาคิดกันไปไกลเลยนะ
อืม เขาคิดคิดคิดกันไปไกลคือมันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะ
ครับ
ที่ที่ผมเล่าเนี่ยก็ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นแต่ว่า
ฮะ
มันมีคนคิดอย่างนี้จริงๆนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยอย่าไปคิดว่าอะไรมันมันเกิดไม่ได้จำได้ไหมครับบรรยากาศตอนที่ไปยื่นคำร้องสอยคุณเศรษฐาเนี่ยไม่มีใครเชื่อว่าคุณเศรษฐาจะหลุดเก้าอี้เลย
ฮะ ครับ จริงไม่มีพลิกล็อกกันจริงๆ
ใช่ฮะ
นะฮะแม้กระทั่งในแวดวงสื่อที่เราตามกันทุกข้อมูล
อืม ครับ
ก็ต้องยอมรับว่าพลิกล็อกจริงๆ
ใช่ครับฉะนั้นโอกาสเกิดขึ้นมันมีแล้วไอ้สุญญากาศที่ว่าเนี่ยมันก็อาจจะมีขึ้นมาก็ได้
นะฮะ ครับ
นะครับอ่ะแต่อันนั้นมันยังไม่เกิดที่จะเกิดคือเปิดสภา
อ่า
อ่าฝ่ายค้านจะเอาไหมเอาจริงสักทีไหม
ครับ อ่าเพราะฉะนั้นผมสรุปตรงนี้นิดนึงก็แล้วกันนะครับก็มีนิติสงครามนะครับไม่แน่ใจจะเป็นยังไงบ้างเศรษฐกิจจะฟื้นได้ไหมสำหรับเพื่อไทยแล้วก็คดีตากใบซึ่งเดี๋ยวเราก็จะพูดอีกนะในเบรกหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างก็ทุกอย่างอ่ะมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ
เออ ครับ ครับ ครับครับครับ ครับ